ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการวางอาเสบนหัวเสาเหล็กนะครับ คือเป็นงานบ้านๆงานง่ายๆนะครับผมทำโรงรถหรือทำอาคารธรรมดานะครับผม คือสำหรับนายช่างมือใหม่นะครับเผื่อท่านใดที่ ยังไม่ทราบนะครับ วิธีนี้คือจริงๆ เราก็มีวิธีทำหลายอย่างนะครับอย่าวางบนแผ่นเพลทก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบบากเอานะครับ แบบนี้นะครับผม ก็คือแบบนี้แบบบากเนี่ยก็จะดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับงานที่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นเสาเหล็กเนี่ยเสาเหล็กกล่องนะครับผมเหล็กกล่อง4คูณ4เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณพวกโรงจอดรถหรือโรงอาคารเล็กๆนะครับผมสำหรับนี้คือบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผ่นเพลทอยู่แล้วนะครับ คือวิธีการทำก็อย่างนี้ครับคือการที่เราจะวางอาเสผมสมมติว่าเสาสี่ต้นนะครับผม เราก็จะบากสองด้านอย่างนี้นะครับ ก็คือจะเหลือไว้ด้านในนะครับผม คือวิธีการเวลาเราวางอาเสแล้วนะ จะเสมอหัวเสาพอดีนะครับ สมมติอาเสของเราเนี่ย4คูณ2นิ้วเหล็กกล่องนะครับผมเราก็จะบากลงไปขนาดเท่าหน้าเหล็กก็คือ4คูณ2นิ้วลักษณะนี้ พอเราวางเหล็กตัวอาเสแล้ว หลังตัวอาเสก็จะเสมอหัวเสาที่เราบากไว้นะครับ ผมประมาณนี้ คือถ้าทำลักษณะนี้นะครับ การต่อเสาขึ้นไปข้างบนก็จะง่ายเหมือนกันนะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากต่อเสาขึ้นไปอีกชั้นเราก็วางหัวเสาไปประกบบนต่อขึ้นไปได้เลยเหมือนกัน คือเป็นงานแบบ ไม่ใช่เป็นบ้านนะผมเป็นแบบอาคารจอดรถอะไรพวกนี้นะผมอย่างที่ว่านะครับผม เผื่อเป็นแนวทางนะครับเผื่อเป็นประโยชน์เล็กน้อยสำหรับนายช่างมือใหม่ก็จริง ๆ แล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย แต่ว่าวิธีการทำมันจะดูเรียบร้อยกว่านะครับผม คือเวลาระบากตัวเสา แล้วระวางอาเสลักษณะนี้นะครับผมแต่จริงๆแล้วตรงมุมเนี่ยถ้าเราเข้ามุม 45 ตัวอาเสด้วยยิ่งสวยนะครับผมเผื่อบางทีเราจะทำเป็นพื้นพวกที่นั่งเล่นอะไรพวกนี้บนโรงจอดรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เนี่ยครับเผื่อเป็นแนวทางเอาไว้ให้สำหรับนายช่างมือใหม่นะครับ ผมไปพลิกแพลงต่อยอด เพราะว่าบางทีเราอาจจะวางแค่บนแผ่นเพลทนะครับลองทำวิธีนี้ คือถ้าเราโชว์เหล็กมันก็จะดูสวยงามนะครับ เก็บงานได้เรียบร้อยกว่านะครับผม ครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมสำหรับนายช่างมือใหม่นะครับ ผม หรือท่านที่สนใจเรื่องการทำเหล็กนะครับผมเพราะว่าจริง ๆ แล้วเรื่องนี้เนี่ย หลาย ๆ ท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็อาจจะมีบางท่านที่ยังไม่ทราบสำหรับนายช่างมือใหม่นะครับ ผม วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะพอมีประโยชน์บ้างนะครับเล็กๆน้อยๆขอบคุณมากนะครับ ผมสวัสดีครับ